คลิปนี้โค้ชถูกใจน้องสองชื่นชม บล็อกโหดฮุนไดฟื้นแล้วชนะ 3-0 เซต โยชิปได้ MVP สวัสดีครับทุกคน ผมต้นนะครับ ผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬา ผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้าง เป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ ตอนนี้เด็กครับพูดไม่ได้ ไม่เป็นภาษาบ้าน ตอนนี้พูดได้แล้ว แต่ผมพูดไม่ชัดนะครับ เวลาสื่อสารกับเรา ไม่ได้ยิน ผมใช้ดูปากเพื่อนทุกคน นะครับ โอเค นักติดตามข่าวกีฬาผมพูดไม่ชัด แต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับ มีภาพกีฬาและมีข้อความอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับผู้ชม ฟังชอบอ่านข่าวเวลาแบบนี้นะครับฝากกด subscribe กดแชร์คลิป กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกคนคลิปนี้ฮุนไดชนะ CS หาดเช่น 3-0 สมกับวันเกิด 2 วิภาวีศรีทอง ขอให้ สุขภาพแข็งแรงมีฝีมือพัฒนาก้าวไกล รับผู้ชมครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินครับ พูดไม่ชัดค่อยๆฟังนะครับ หรือมีภาพกีฬาอ่านข้อความไปด้วยนะครับ ชิ้นนี้ จะเล่าฮุนไดให้ฟังนะครับ ผลการแข่งและวีลีกเกาหลีใต้ 2525 เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับฮุนไดชนะ CS อาร์เคน 3-0 เซต 25-17 25-19 25-22 นะครับ ทีมฮุนไดเล่นดีมาก เก็บเพิ่มได้อีก 3 แต้ม น้องสองชนะทีม CS ไปได้เป็นของวันวันเกิดน้องสองนะครับ ยอดหลังให้น้องสองวิภาวีนะครับ สุขสันต์วันเกิดน้องสองวิภาวีศรีทองนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีฝีมือเท่าไกลนะครับ เป็น หวัญใจของคนไทย เกิด มกรา2542 อายุ 26 ปีครับ ทีมฮุนไดอันดับที่ 2 เหมือนเดิมไหวแล้วนะครับ อย่างเหนียวแน่นหลังจากเอาชนะทีม CS ฮาร์เคนไป 3-0 โดยก่อนแข่งนะฮุนไดถูก เล่นปาทีมอันดับ 3 ไล่ที่ตามมาจนเหลือคะแนนนะครับ ห่างกันเพียงแค่ 1 คะแนนนะครับ และฮุนไดก็ฟอร์มมาดีแล้ว เอาชนะทีม CS ไปได้ 3-0 นะครับ ทีมฮุนไดไม่ได้เจองานหนักมากพยายามหยุด ที่ว่าให้ได้ก็พอแล้วจะมีบางช่วงทีม GS ทำคะแนนนำไปแต่ทีมเวิร์คของทีมฮุนไดกลับมาค่อยๆเล่นค่อยๆไปนะครับไล่ทีมทีละนิดจดทันและ แถมได้ทีม GS มาพลาดง่ายๆไปหลายคะแนนเลยทำให้แพ้ไป เก็บเพิ่มได้อีก3คะแนนครับทำให้ทีมขยับห่างจากทีมเลมปาร์เพิ่มเป็น4คะแนนและอันดับ2ของตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่น วิภาวีทีมฮุนไดน้องสองทำคะแนนไป9คะแนนนะครับ 46.15% รวมถึงช่วยป้องกัน 3.67 และประสิทธิภาพ เกมรับสูงถึง 43.48 เซน ฮักจอยอน โค้ชฮุนไดได้ออกมาสัมภาษณ์หลังเกมชื่นชมวิภาวีผู้เล่นวอลตายเอเชียติด top 3นิติของทีม น้องสองวิภาวีทำ9แต้มและ โยชิป MVP นะครับ โมมาทำได้14แต้ม โยชิปทำได้11แต้ม ได้ MVP ด้วยเลยครับ ดายอนทำได้10แต้ม น้องสอง ทำได้9แต้ม ต่อไปถึงทีมเป็น GS ที่ว่า ทำได้26แต้มโอ้โหเยอะนะครับ นัดนี้ทำให้ทีมฮุนไดไทยชนะเก็บคะแนนไล่ตาม ฮึมกุดมาเหลือ3คะแนนนะครับและขยับหนีทีมเลมปาร์4คะแนนแต่ฮุนไดแข่งมากกว่า1นัดก็ ต่อไปจะมีนัดแข่งทีมฮุนไดจะพบกับทีม IBK เอาแล้ว ในวันอังคารที่4 พฤษภาคม 68 รอติดตามกำลังใจให้ทีมฮุนไดน้องสองกันได้นะครับ และผู้ชมฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้ฝากกด Subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมพิการหูไม่ได้ยินนะครับขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ